สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนการสมัคร IG นะคะ ก็คือจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือให้เรากดเข้าไปในแอป IG หรือว่า Instagram เลยนะคะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาที่เขาให้เราล็อกอินเข้าสู่ระบบนะคะ อันนี้มันเป็นภาษาอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนภาษาก่อนนะคะ ถ้าบางคนเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว หรือว่าเป็นภาษาไทยอยู่แล้ว ถนัดใช้อยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะคะ วิธีการเปลี่ยนนะคะก็คือให้เรากดไปที่ตัวสีเทาด้านบนนะคะ เลื่อนหาเลยนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะอยู่ด้านบนสุดนะคะ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยก็เลื่อนลงมาด้านล่าง เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว ในหน้านี้เขาก็จะให้เราสมัครสมาชิกใหม่นะคะ หรือถ้าใครมีบัญชีอยู่แล้วก็สามารถเข้าสู่ระบบได้เลย วิธีการสมัครสมาชิกใหม่ก็คือจะมีด้วยกัน 2 วิธีนะคะ ก็คือจะเชื่อมกับ Facebook หรือว่าจะใช้การสมัครใช้งานด้วยอีเมล หรือว่าเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ ในวันนี้จะสอนการสมัครด้วยอีเมลนะคะ แล้วก็กดข้างล่างเลยค่ะ ตัวหนังสือสีฟ้านะ สมัครใช้งานด้วยอีเมล หรือหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ จากนั้นก็กดที่อีเมลนะคะ แล้วก็เราก็พิมพ์อีเมลลงไปที่เรามีนะคะ ที่เราต้องการจะใช้อีเมลนั้นสมัครบัญชี IG นะคะ พอเราพิมพ์ Gmail เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กดถัดไปได้เลย ทีนี้เขาก็จะให้เราป้อนรหัสยืนยันที่เขาได้ส่งไปยังอีเมล หรือว่า Gmail ที่เรากรอกลงไปนะคะ แล้วก็กลับออกไปแล้วก็ไปเข้า Gmail นะคะ เลือก Gmail ที่เราป้อนให้ถูกต้องเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นรหัสที่เขาส่งมาให้เรานะคะ จะเป็นตัวเลข 6 หลักนะคะ แล้วก็เอาตัวเลขนี้ไปป้อนในช่องนี้ได้เลยค่ะ ป้อนเสร็จก็กดถัดไปได้เลย ทีนี้เขาก็จะให้เราตั้งชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านนะคะ โดยรหัสผ่านต้องมีอย่างน้อย 6 ตัวอักษรนะคะ แล้วก็ตั้งไปเลย ตั้งชื่อนามสกุลจะใช้ได้แค่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาไทยไม่สามารถตั้งได้ แล้วเราก็ตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อย จากนั้นเขาก็จะให้เลือกวันเดือนปีเกิดของเรานะคะ แล้วก็เลือกไปเลย เสร็จแล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็สามารถสมัครได้แล้ว เขาก็บอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ Instagram นะคะ แล้วก็กดปุ่มสีฟ้าได้เลย แล้วก็เขาถามว่าจะเชื่อมต่อกับ Facebook ไหม แล้วก็กดข้ามไปก่อนนะคะ เพิ่มรูปโปรไฟล์ แล้วก็สามารถกดเพิ่มรูปได้เลย เราจะเลือกจากนำเข้าจาก Facebook หรือว่าถ่ายรูปใหม่ หรือว่าจากคลังภาพนะคะ ก็เลือกได้เลย ถ้าเลือกเสร็จแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะคะ หรือเราจะยังไม่ใส่ในขั้นตอนนี้ก็ได้นะคะ จะไปใส่ข้ามไปอีกก็ได้ ข้ามไปก่อนแล้วค่อยมาใส่ทีหลังก็ได้ นี่ก็จะเป็นหน้า Instagram ของเราแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ติดตามใคร ยังไม่ได้โพสต์ ยังไม่มีผู้ติดตามนะคะ เราก็สามารถแก้ไขโปรไฟล์ตรงนี้ได้เลยค่ะ เปลี่ยนชื่อใหม่ก็ได้ เปลี่ยนชื่อผู้ใช้ก็ได้ จะใส่เว็บไซต์หรือคำอธิบายตัวเองก็ได้นะคะ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนใหม่ได้ค่ะ ชื่อผู้ใช้ แต่ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นเนมตรงนี้จะสามารถเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาไทยได้ค่ะ เสร็จแล้วก็กดถูกได้เลย คำอธิบายตัวเองนะคะ ก็จะอยู่ข้างล่างชื่อของเรานะคะ เมื่อเราแก้ไขทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วนะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกได้เลยเป็นการบันทึกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์ของเราที่เราแก้ไขทุกๆอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่คำอธิบายเรียบร้อยแล้ว สมมุติว่าเราจะค้นหาเพื่อนนะคะ เราก็กดที่แว่นขยายด้านล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนข่าวอะไรนะคะ ให้เราดู แล้วก็กดค้นหาด้านบนก็ได้ค่ะ เราจะสามารถพิมพ์ชื่อเขาได้เลย หรือว่าจะพิมพ์แบบแนวกว้างๆ เช่น กางเกง เสื้อผ้าอย่างนี้นะคะ ถ้าเราจะหาร้านใน IG นะคะ ถ้าเราจะหาชื่อดาราเราก็ลองพิมพ์ลงไปเลย เราจะได้ติดตามนะคะ นี่อย่างเช่น เราค้นหาร้านกางเกงนะคะ เราก็กดเข้าไปแล้วก็กดติดตามปุ่มสีฟ้าได้เลย ถ้าเราจะเลิกติดตามแล้วก็กดตรงที่กำลังติดตามนะคะ เราติดตามเขาแล้ว2แอคเคาท์นะคะ มันก็จะขึ้นที่เรากำลังติดตามอยู่2คนนะคะ นี้หน้าแรก ว่าเวลาเราติดตามใคร มันก็จะขึ้นมาหน้าแรกแบบนี้นะคะ ขึ้นมาหน้าฟีดข่าวนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราอยากจะโพสต์อะไรนะคะ อยากจะโพสต์รูปภาพหรือโพสต์สตอรี่นะคะ ให้เราไปกดที่เครื่องหมายบวกนะคะ เขาก็จะถามว่าโพสต์หรือสตอรี่หรือว่าถ่ายทอดสดก็ได้นะคะ แล้วก็เลือกเอาเลย ในขั้นตอนนี้เราก็จะเลือกโพสต์ก่อนนะคะ โพสต์ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราจะโพสต์ได้เลย พอเลือกรูปภาพได้แล้วเราก็กดถัดไปได้เลยนะคะ แล้วก็เขาจะมีฟิลเตอร์ให้เราตกแต่งรูปภาพได้ตามสบาย หรือว่าสามารถกดที่แก้ไขก็ได้ ก็จะมี รายละเอียดให้เราแก้ไข เรื่องแสงสีแบบนี้นะคะ แล้วก็ ถัดมาก็จะมีให้เขียนคำบรรยายนะคะ เขียนคำบรรยายหรือว่าแคปชั่นต่างๆ ที่เราจะบรรยาย รูปภาพนะคะ หรือว่าเราจะแท็กผู้คนก็ได้ เพิ่มตำแหน่งก็ได้ หรือเราจะแชร์ไป Facebook Twitter แบบนี้ก็ได้ค่ะ พอเราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ กดที่คำว่าแชร์ได้เลย จากนั้นก็รอสักครู่นะคะ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว โพสเสร็จแล้ว โพสต์นี้ก็จะอยู่ในหน้าโปรไฟล์ของเราแบบนี้นะคะ โพสต์ ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นเลข1นะคะ ตามจำนวนโพสต์ของเรากำลังติดตามอยู่2คน ผู้ติดตามเรายังไม่มีนะคะ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็มีผู้ติดตามมาเองสำหรับวิธีการสมัคร IG ก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าคนไหนทำไม่ได้ตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ